สวัสดีค่ะ
ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเราสองคนถึงมาเปิดหน้ากันที่นี่ วันนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่หยิมกับเบลจะมาเปิด map
ที่ตลาดปฐวิกรณ์
การเปิด map คือการสรุปมันขายอะไรมันกินอะไร
ใช่
มันกดตังค์ตรงไหน มันเข้าห้องน้ำยังไง และมันมีผู้ชายหล่อๆไหมและที่สำคัญวันนี้ทีมงานเรามี
อันนี้คือจุด
mission ให้ ให้งบประมาณมาคนละ
หนึ่งพันบาท
มาช็อปที่ตลาดปฐวิกรณ์
หนึ่งพันบาทนะคะ
เราเราจะต้องทำอะไรกับ หนึ่งพัน นี้
เราจะช้อปปิ้งของมือสองกัน มาแข่งกันว่าใครได้เยอะชิ้นมากที่สุดและใช้ได้จริง
เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าอิมหรือเบลได้ของเยอะมากกว่าแล้วก็สวยมากกว่า
เยอะกว่ากันและแบบใช้ได้จริงด้วยนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอุ๊ย
ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าป้ายมันห้าร้อย
ป้ายยังอยู่เลยอะตอนนี้นะคะเราได้เสียทรัพย์ไปแล้ว คือถ้าเกิดใครอยากจะมาช็อป อยากจะมาหาแม่ค้าใจดีนะคะ มาได้ที่ร้าน
We love
We Love to Clothing
รองเท้าร้อยห้าสิบบาทมา เดี๋ยวเราจะมาบุกกระเป๋ากันต่อ
ส่วนมากที่นี่จะแบบว่าราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท สี่สิบ ห้าสิบ สามตัวร้อย
นี่น่ารักมาก คือตอนนี้เป็นห่วงหน้ามาก เพราะว่าไม่อยากให้หน้ามัน อ๋อเขามีค่าบริการด้วย
หกสิบห้าบาท อ๋อไม่ใช่ สามบาท
ถ้าคุณจะอาบน้ำก็สิบห้าบาทนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปช้อปอีกนิดหน่อย เดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินกัน
ตัวนี้ เจ็ดสิบ บาท จาก แปดสิบ ค่ะ เอาตัวหนึ่งค่ะ มีครบทุกธนาคารไหมอ่ะ มีไทยพาณิชย์ กรุงศรี ออมสิน ที เอ็ม บี
พิกัด เอ ที เอ็ม ก็คือขับรถเข้ามาหรือเดินเข้ามาอยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือ
ได้กระเป๋าแล้วห้าสิบบาท
อ้าวทำไมของเพื่อนห้าสิบอ่ะ
เบเว่นยี่สิบบาท
ยี่สิบจะอยู่ในกล่องนู้น
เดี๋ยวเราจะไป match กับเสื้อฮาวาย
ร้านนี้สรุปนะคะ ซื้อมาได้สามตัว ตัวละห้าบาท ชนะอิ่มแน่นอน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็อยู่กันที่โซนอาหารกว้างใหญ่ไพศาลมาก คือมาตลาดเนี้ยช็อปแล้วหิวอะไม่ต้องกลัวอดเลยนะ
อุ้ยแบบ
เพราะแบบของกินเยอะมาก
มันเดินใกล้ๆกันด้วยแบบว่าข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือถึงเลย
แล้ววันนี้เมนูที่อิ่มกินอะคือข้าวหมูกรอบ เออสมมุติถ้ากินสองอย่างนี้ไม่อิ่ม อิ่มก็จะตามด้วยไก่ไร้กระดูกของของอิ่มก็เบาๆสามอย่าง
เออ
แล้วของเบลกินอะไร
กินข้าวขาหมู
ถ้าดูจากเมนูตอนเนี้ยทั้งสองคนอะคลีน ขอเลือกมันๆแล้วก็ทอดๆไว้ก่อน ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเมนูร้านของแต่ละคนอะมันเป็นยังไง
เรามาแบทเทิลกัน
เนี่ยเอาจริงๆจบจากวันนี้ไปสิวขึ้นอีก เจอทั้งฝุ่นร้อนแดดวันนี้แดดร้อนมากอะแล้วรู้มาว่าไม่อยากเป็นสิวอะห้ามกินของมันของทอด แล้วคือเรา
พิม
หมูกรอบให้อ่าแอบ
ทำไมอ่ะ
แอบได้น้อยนิดนึงอะ
อ๋อ
ปริมาณแต่ว่าหมูกรอบจริง
ของเบลเป็นข้าวขาหมู ถ้าเต็มสิบอะให้ เก้าจุดห้า เลย ได้เยอะมาก ผักตักเอง ขอได้หมด
ไงกินอะไรอะ
ซิงค์ ซิงค์คือมันช่วยเรื่องสิว เรื่องความอุดตันของผิว อย่างเรากินของมันๆที่อิ่มบอกเมื่อกี้ เออ แต่ถ้าเกิดเรากินอันเนี้ยช่วยอ่ะ มันก็จะดีไง หน้าเราก็จะไม่เป็นอะไร
แล้วสมมติถ้าคนไม่กินของมันๆแต่แบบเดินช้อปปิ้ง
เดินช้อปปิ้งมันก็เจอฝุ่น แดด แล้วก็อากาศทั่วๆไปอ่ะ คือมันทำให้เกิดสิวได้หมดเลย
เอาจริงวันนี้อภิมาหาโคตรสิว
เหงื่อมันจะออกไง คืออากาศมันไม่บริสุทธิ์อยู่แล้วใช่ไหม มันก็ทำให้เราเป็นสิวได้ เราก็จะต้องไปหาหมอสิว แต่มันแพง ครั้งหนึ่งประมาณพันสองพันต่อครั้งนะ แล้วมันไม่คุ้มอ่ะ รู้สึกว่ามันแพงเกินไป แต่ถ้าเกิดเราซื้ออันเนี้ยกินอ่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ
เดี๋ยว
ได้เดือนหนึ่ง
ทำไมเราไม่แต้มสิว
แต้มสิวมันไม่ได้ตรงจุดไหม มันก็แค่แบบว่ารักษาแบบปลายเหตุอะแต่ข้างในเราจะรู้ไหมว่ามันหายหรือไม่หาย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเรากินเข้าไปอะมันไปสร้างตั้งแต่ข้างในอะมันเป็นภูมิคุ้มกันของเรา
เออเคยเป็นสิวแต่ว่าสิวหายแล้วมีแบบผดๆอ่ะ
ก็ได้เหมือนกัน อันนั้นน่ะคือความอุดตันนะ
คือ
เดี๋ยวสักพักนึงมันจะกลายเป็นสิวอักเสบ
วันนี้ก็มาแบบเป็นฝุ่นเป็นอะไรเหมือนกันน่ะ
เอาเอาเพจไป เอาเพจไปสั่ง
อ๋อ อ๋อต้องสั่งในเพจเหรอ
เดี๋ยวต่อไปอ่ะเขาจะมีขายในวัตสันด้วย
อ๋อแต่ตอนนี้ยังไม่ลงช็อป
เพราะถ้าเกิดเราแบบว่าออกอากาศร้อนๆ หรือคนที่เป็นคนที่ผิวมันอ่ะ มันจะมีโอกาสเป็นสิวได้มากกว่าคนอื่น ถ้าเกิดเรากินอันนี้เข้าไปอ่ะ มันจะช่วยลดความเสี่ยง
สมมุติถ้าเป็นคนที่ทำงานกลางแจ้งต้องออกแดดบ่อยๆให้กิน
ซิงค์
เจอควันรถต้องเดินทางต้องกิน
ซิงค์
มาช็อปเสื้อผ้ามือสองมีฝุ่นแบบสกปรกมากมายต้องกิน
ซิงค์
ชอบของมันของทอดต้องกิน
ซิงค์
และก็เป็นคนกินของหวานต้องกิน
ซิงค์
โอเคไปแล้ว
จ้า
จบไปแล้วนะคะสำหรับหนึ่งวันเต็มๆกับ Wonder เปิด Map ขอสรุปก่อนเลยว่าตลาดนี้มีดียังไง
มีของถูกต่อราคาได้เยอะมากใช่แล้วก็
มีหลากหลายทั้งของผู้หญิงของผู้ชาย
ผู้ชาย สปอร์ตก็มีว่าผู้หญิงหวานๆผู้หญิงเปรี้ยวๆแซ่บๆมีหมด
ชุดเดรสออกงานทั้งมือหนึ่งและมือสองด้วยในส่วนของห้องน้ำสมมุติถ้าเอาสะดวกสะดวกที่สุดเลยก็คือที่มีหลังคาตลาด
มือสองใช่ เออเดินไปหลังสุดก็จะเจอห้องน้ำ
สำหรับ เอ ที เอ็ม ก็คืออยู่หน้าตลาดเลยเดินเข้ามาในซอยซ้ายมือมีประมาณ สี่ถึงห้า ธนาคาร และสำหรับที่จอดรถล่ะคะ
เลยจากซอยแรกที่เราเดินอะ
อ่ะ
ทะลุไปข้างหลัง อันนั้นแหละคือที่จอด จอดได้ตลอดทั้งวัน ยี่สิบบาทเท่านั้น
หนึ่งพันบาทของอิ่มนี่คือหมดเลยไม่เหลือสักบาท เบลเหลือเท่าไหร่
เหลือห้าบาท
เราอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็น
เจอทั้งฝุ่น เจอทั้งแดด เจอทั้งควัน ฝุ่นมันไม่ใช่ฝุ่นแบบทั่วไปด้วยนะ มันเป็นฝุ่นแบบว่าจากเสื้อผ้ามือสองอะ
ใช่
คือมันแย่มากจริงๆมือเบลอะดำเลย
คือมันเอาจริงๆไอ้พวกพฤติกรรมไอ้การซับหน้าการเช็ดหน้าการเติมหน้าระหว่างวันของผู้หญิงเนี่ยเป็นสาเหตุของการเกิดสิวรวมไปถึงมื้ออาหารที่เรากินวันนี้
เออ
ขาหมู
ใช่อาหาร
ไก่ทอด
อาหารมันๆอ่ะ
ข้าวหมูกรอบ
คือมันไม่ดีเลยอ่ะ แต่ว่าเราก็ตามใจปากและตามตามใจนิสัยของตัวเอง
ก็เลยจะต้องมีการดูแลอย่างตรงจุดจริงๆเออไม่ได้บอกนะว่าการแต้มสิวหรือว่าการรักษาสิวเป็นการทาหรือการกดแบบเนี้ยมันไม่ดีแต่เราจะต้องรู้ว่าจริงๆแล้วการเกิดสิวอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับต่อมไขมัน
ดูแลจากภายในสู่ภายน่อก
ใช
ดูแลจากภายในก็คือเราต้องกินเข้าไป กินตับ กินสังกะสีกินแร่ธาตุวิตามินต่างๆ
อ่า
ซึ่งต่อวันอ่ะ เราต้องกินแบบว่าในปริมาณมากๆเลย แล้วก็กินไม่ไหวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานวิตามินเสริม เพื่อที่จะให้สภาพผิวหน้าของเรานั้นดีขึ้น
ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเราสองคนได้ชุดอะไรอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูสำหรับเปิด Map ตลาดต่อไป
อยากให้ไปที่ไหนเม้นมานะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Wonder เปิด Map
เย้